สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาใส่เบ็ดกบกันนะครับ ใส่ลอบกัน อันนี้มือใหม่หัดใส่ครับผม ผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันได้ครับเหยื่อเป็นเหยื่อปลาเข็งกับโฟมครับผม เหยื่อปลาเข็งเนาะท่านตายแล้วครับ มือใหม่หัดใส่ครับผม สิใส่ไว้มื้อแลงยังค่อยมายามเทื่อนึงแล้วก็ ตอนเลาะๆเช้ามายามอีกเทื่อนึงครับผมสิมายามหมายแรกตอนแลงก่อน นี่ครับหมายธรรมชาติใส่หลังแรกครับผม มื้อแลงอีกมาเบิ่งเดี๋ยวยับใส่มาเบิ่งอีกเทื่อหมายธรรมชาติน้ำแห้งเพิ่นสูบน้ำใส่เข้าเบิดครับ น้ำขอนเนาะ ปลาเพิ่นก็เอาไปเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง ดามแรกครับ เดี๋ยวไปใส่ด่างสองกันครับผมด่างสองนะครับพี่น้องสิเป็น ปลาฟักด้วยครับ ปลาฟักเอาใส่ขี้ตมในจักหน่อย กับโฟมคือเก่าครับผม มาใส่อันนี้ครับ ปลาฟักปลาฟัก ใส่ขี้ตมจักหน่อย โฟมไป ครับเดี๋ยวนะครับผม โอเคครับใส่ก่อนนะครับ ใส่ไป เลือกพุดนะ นะครับ มา บังที่สามครับผม วันนี้เอามาสี่บังนะครับ บังที่สาม ใส่บ่ถือบ่ถือตีชมกันแน่เด้อครับมือใหม่หัดใส่ครับผม มือใหม่หัวแต่ใส่มือแรก เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกนะครับ เจ้าของหัวแต่ใส่หัวแต่ใหญ่ครับผม เพิ่งใส่เป็น เพิ่งไปหัดใส่ หลังที่สามครับ มื้อแลงสิมายามเบิ่ง บ่รู้สิแห้วหรือสิหมานครับผม มื้อแลง ไม้ปักก่อนครับผม ไม้ปัก ไม้ปัก ปักพอให้มันอยู่เนาะครับ เราต้องได้ปักมา แล้วกบมันตื่น ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกนะครับ โอเคครับ สำหรับหลังที่สาม ไปต่อหลังที่สี่ครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สี่ครับ จัดให้ก้อนใหญ่ๆ เลยครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม ดินแก่นๆ มาใส่น้อยครับ ยัดเข้าไป ตามด้วยโฟมครับผม โฟม ใส่สดๆ ให้เบิ่งเลยครับ บ่มีการสร้างภาพสร้างหยังครับผม มื้อแลงก็สิพามายามครับ ประมาณทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มครับผม มายาม ครับ ไม่นะ มันเหมาะคัก เสียบใหม่กันครับ ขึ้นมาอีกหน่อย เลิกพด ใส่ไม้แหลมล็อกไว้จักอันสองอันครับ ให้มันอยู่ ถ้าเทื่อมันถึกมันสิบ่ได้เต้นไปไกลครับ แหลมล็อกครับ บัดนี้สิเอาหญ้ามาปกครับ หญ้ามาปกเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย เอาหญ้ามาปกครับ โอเคครับ เดี๋ยวมื้อแลงพามายามครับผม รอชมผลงานครับ เอาเลยครับ มายามกบกันครับพี่น้อง อยู่หม่องเฮาใส่ไว้เนาะครับ มายามกบ ไปเบิ่งหมายสิเข้าท่าบ่ครับ บั้งแรกครับผม บั้งแรกยังครับ ยังครับ บั้งแรกยัง บั้งแรกยังครับ เบิ่งบั้งสองกันเนาะ บั้งสองครับผม มาเบิ่งบั้งสองกันครับ เป็นจั่งใดเนาะ บั้งสองครับผม รู้สึกว่ากบอีหลายอยู่ครับ บั้งสองยังครับ ยังคือเก่าครับผม บั้งสอง ฮอยเหยื่อแตกอยู่ครับ สงสัยมันสิมากินใต้ๆ นี่บ่ ผมว่าใกล้ๆ ปากนี่ กินแล้วก็สิไปนี่ ใส่ไว้อีก ไปครับ เบิ่งบั้งต่อไปกัน บั้งที่สาม บั้งที่สามก็พลาดอีกแล้วครับผม มากินอยู่ คล้ายๆ มากิน แต่ว่าบ่เข้า บั้งที่สี่ครับผม มาเบิ่งสิเป็นจั่งใดกัน พลาดมาแล้วสามครับ บั้งที่สี่ครับ พลาดคือกันครับ ยังบ่มีเข้าครับผม พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ มื้อเช้ามายามอีกเทื่อนะครับ โอเคครับ พ้อกัน
สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับอีสานกบเลยครับ มื้อแลงวานตอนพามายามมันบ่ติดนะครับ ยามอีแอบ บัดนี้ตอนเช้าก็เลยมายามอีกครับ ว่าสิกู้ คันบ่ติดจะไปหาใส่หม่องใหม่ อันนี้เขาเจ้าเคยมาใส่แล้วเนาะครับ เม็ดโฟมเม็ดนี้ยังอยู่อยู่ครับ หม่องเขาเจ้าเคยใส่อะ ไปครับ เบิ่งหมายแรกกัน บั้งแรก อีแอบครับผม บั้งแรกเป็นไงครับ โอ้ พี่น้อง สองตัวครับ หมานๆ ครับผม สองตัว หมายแรกประเดิมครับ บั้งแรก ตัวพอดีๆ นี่ครับผม บั้งแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกบก่อนนะครับ เพราะว่ามาผู้เดียวครับผม บั้งแรกครับ เก็บกบแล้วสิไปเบิ่งบั้งที่สองต่อไปครับผม เอาครับ บั้งแรกก็เก็บไปแล้ว ไปเบิ่งบั้งสองครับพี่น้อง มีแต่ฮอยเขาเจ้ามาใส่เลยครับ เขาเจ้ามาใส่ฮอยกอหญ้าใส่นี่ครับ จักว่าถืกบ่ถืกของเขาเจ้าเด้อ ไปครับ ชมบั้งสองกัน จะเป็นจั่งใด หมายเป็นหมาย เป็นน้ำคลองนะครับ เพิ่นสูบน้ำ เหลือน้ำเป็นหม่องเป็นบ่อนไป บั้งสองครับผม อันสอง ติดโตหนึ่งครับ โอ้ กบใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ ใหญ่คักครับ เหยื่อเป็นเหยื่อปลาสับนะครับ กับโฟม เหยื่อปลาสับกับโฟมครับผม ปลาสับเอาขี้ดินแลดจักหน่อยนะครับ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าครับตัวนี้ ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งครับ เอาเนาะพี่น้อง ได้สามตัวแล้วครับ ตัวหนึ่งตัวใหญ่ หมายสองว่าหั่น ไปเบิ่งหมายต่อไปกันครับ บั้งที่สาม โอ้ บั้งที่สามข่อยหายไปไส เอ้า เอ้า พี่น้อง บั้งที่สามแหม ข่อยว่าข่อยใส่ไว้นี่เด้ โฟมก็บ่เห็น เอ้า เป็นหยังน้อบัดนี้ เห็นแต่โฟมนี่ครับ บั้งที่สามนี่ บั้งบ่เห็นครับ เอ้า พี่น้อง บั้งบ่เห็นครับ อันที่สาม เดี๋ยวค่อยหาเนาะ ไปยามอันที่สี่ต่อ เบิ่งบั้งนี้ครับ บ่เข้าครับผม บั้งนี้ สงสัยบ่มีหม่องนี้ ข่อยจำผิดหม่องพี่น้อง <laughs> บั้งสามครับ บ่มีครับผม ว่างเปล่า เก็บไม้ก่อนครับ ไปเบิ่งบั้งที่สี่กันครับพี่น้อง สี่อยู่มุมพู้นครับ บั้งสี่เป็นไดครับ บั้งสี่ โอ้ ติดตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ตัวหนึ่งครับ ตัวพอดีๆ นี่ครับ โอเคครับผม ก็พอหมาน พอได้กับข้าวแลงป่นแลงเนาะครับ พอได้ขั่ว หมายธรรมชาติครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิย้ายไปใส่น้ำคลองเบิ่งครับ บ่ซั้นก็คลองของหนองของญาติเจ้าของครับ โอ้ ตัวงามเลยครับ โอเคครับพี่น้อง ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ